ตอนนี้เราใส่น้ำหนักกันที่5ตันนะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วตอนแรกเนี่ยเราทดสอบน้ำหนักกันไปแล้วเนี่ย4ตันเนี่ยล้อติดซุ้มเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนตรงเตงให้สูงกว่าเดิมประมาณสัก2นิ้วนะวีโก้คันนี้นะฮะเราเปลี่ยนกระทะล้อให้ใหม่นะครับเป็นกระทะล้อ14กระทะล้อเพลาลอยหัวยาว เพลาลอยหัวยาวครับ กระทะล้อ14ล้อออกเยอะนะฮะคันนี้ ก็เป็นเพลาลอยหัวยาวรุ่นเก่าๆนะครับเพลาแขนยาว32ล้อออกมาเยอะ ทีนี้ตรงเตงตัวเดิมเนี่ยนะฮะเป็นตรงเตงสั้น5นิ้ว ซึ่งตรงเตงสั้น5นิ้วเนี่ยเวลาที่แบกน้ำหนัก5ตันไปแล้วเนี่ยนะฮะ ล้อจะติดซุ้มครับดังนั้นเราก็ต้องแก้โดยการที่ เปลี่ยนตรงเตงให้ใหม่ใช้ตรงเตงยาว8นิ้วครับ ของเดิมประมาณ5หรือ6นี่แหละครับประมาณนั้นประมาณนี้ครับ ของเดิมอยู่เราก็ ต้องเปลี่ยนตรงเตงช่วยถ้าเราไม่เปลี่ยนตรงเตงช่วยนะครับ มันจะทำให้ล้อติดซุ้มได้เวลาที่เราบรรทุกงานหนักๆนะฮะดังนั้นเราเปลี่ยนตรงเตงเนี่ยเราจะยืดช่วงในการที่จะให้แหนบมันยืดหยุ่นได้มากกว่านี้อีกนะครับ วีโก้ครับเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองทดสอบน้ำหนักกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้เจ้าของรถได้ดูว่า ระดับ5ตันแล้วเนี่ยนะครับ รถจะอยู่ประมาณทรงไหนล้อจะห่างซุ้มประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยเราเปลี่ยนล้อแล้วเนี่ยนะฮะล้อออกมาเยอะเนี่ย เวลาใส่ของ4ตันไปแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่านิ้วแหย่ไม่ได้เลย นะฮะก็ต้องทำใจนะเพราะว่ารถล้อทางเมื่อนิ้วแหย่ไม่ได้เนี่ยใส่แค่4ตันนิ้วแหย่ไม่ได้ดังนั้น เราต้องเปลี่ยนตรงเตงหลังเพิ่มเพื่อจะเพิ่มความสูงให้กับตัว ระยะในการยืดหยุ่น นะฮะให้รถสูงขึ้นแล้วก็ให้มีระยะในการยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนตรงเตงเสร็จแล้วพอเปลี่ยนตรงเตงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการทดสอบนะฮะน้ำหนักกันอีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้ เจ้าของรถได้ดูว่า ระดับ5ตันเนี่ยต้องบรรทุกได้โดยที่ไม่ให้ล้อติดซุ้มนะครับเพราะถ้าล้อติดซุ้มนะวิ่งไม่ได้นะครับล้อบาดซุ้ม หรือซุ้มบาดล้อ ก็วิ่งไม่ได้เป็นกระทะของบอยครับขอบ14นะครับ ถ้าเราอยากจะให้กระทะไม่ออกนะก็ต้องสั่งทำใหม่นะครับ ให้ออฟมันออกมาอีกนิดนึงประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับก็จะช่วยได้ สำหรับวีโก้นะฮะ ทรงของเขาก็จะเป็นทรงที่ตัวเล็กกว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับดังนั้นล้อก็จะออกมาเยอะหน่อย อ่ะ ไม่ยากครับอยากรู้ว่าติดหรือไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวเราทำรถเสร็จแล้วก็เราก็ลองทดสอบน้ำหนักกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะมาลุ้นกันว่า5ตันนะฮะรถจะ พอวิ่งได้ไหมนะครับล้อจะติดซุ้มไหมนะครับ คันนี้ก็มีปรับแต่งเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนล้อแล้วก็เปลี่ยนตรงเตงใหม่นะครับ หลังจากย่อมานานเจ้าของบอกไม่ย่อแล้วครับยกขึ้นดีกว่าครับ ถ้าไม่ยกขึ้นนั้นวิ่งไม่ได้ครับถ้าล้อทางแบบนี้นะฮะล้อติดซุ้มก่อนครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราทดสอบน้ำหนักกันดีกว่านะฮะวีโก้ครับ ตอนนี้เราใส่น้ำหนักกันที่5ตันนะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วตอนแรกเนี่ยเราทดสอบน้ำหนักกันไปแล้วเนี่ย4ตันเนี่ยล้อติดซุ้มเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนตรงเตงให้สูงกว่าเดิมประมาณสัก2นิ้วนะฮะ มันก็จะช่วยได้ครับนะฮะถ้าเรายืดตรงเตงขึ้นนะครับไม่ต้องไปทำเรื่องแหนบแล้วเพราะว่าแหนบในระดับเนี้ยนะฮะเขาจะ แบกไหวอยู่แล้วนะครับ แหนบก็จะเป็นแหนบ6ล้อนะครับเจาะย้ายหูแหนบเรียบร้อยคราวนี้ก็ทำรถตรงเตี้ยนะครับเราเลือกการปรับแต่งโดยการที่เปลี่ยนตรงเตงหลังก็จบง่ายกว่านะครับ เราไม่ต้องนำเรื่องแหนบให้ขยับเรื่องแหนบให้มันหนาขึ้นหรือเพิ่มขึ้นเพราะแหนบระดับนี้มีทั้งแหนบเชื่อมด้วยแหนบ6ล้อด้วยนะฮะซุ้มล้อห่างประมาณเกือบ2นิ้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอแล้วนะฮะสำหรับการบรรทุก5ตันได้นะครับ จะ5ตันบวกก็ไหวครับนะฮะ ซุ้มล้อยังห่างอยู่2นิ้วอย่างเงี้ยนะ ยังไงก็ไปได้นะครับ โอเค แต่ตอนแรกเนี่ยที่เราทดสอบน้ำหนักเนี่ยนะก็คือพูดง่ายๆว่า4ตันเนี่ยล้อติดซุ้มไปแล้วเพราะว่าคันนี้ใส่ล้อที่ กว้างกว่าเดิมไอ้ล้อที่ทางมากกว่าเดิมนะครับคันนี้เว้ามาเรียบร้อยแล้วนะเมื่อก่อนเคยทำเตี้ยมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นวัยรุ่นกลับใจแล้ว อยากทำสูงมั่ง เพื่อจะให้แบกได้ <laughs> อยากจะใส่ล้อทางนะครับ เพื่อจะให้แบกได้แล้วก็ให้ล้อทางนิดนึงเปลี่ยนล้อใหม่นะฮะล้อเก่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องล้อโบกนะครับล้อดุ้ง ตอนนี้ก็เปลี่ยนล้อใหม่ ใส่ล้อกระทะบอยครับขอบ14นะครับ ใส่ได้ครับระดับ5ตัน5ตันบวกก็ไหวนะฮะคันนี้เขาจะเน้นแบกหนักนิดนึงนะ คือเขาจะเล่นหนัก เคยโดน6ตันมาแล้วก็มีนะฮะสำหรับวีโก้คันนี้นะครับ เจ้าของบอกว่าไปโดนเขาหลอกมานะครับ ใส่กัน6ตันเลยโอ้โหอย่าไปใส่กันเยอะเกินนะครับนะฮะเพราะถ้าเยอะเกินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นเพลานะฮะจะแข็งแค่ไหนบางครั้งก็ทนไม่ไหวนะครับ ระดับ6ตันเนี่ยนะฮะมันเกิน limit จนเกินไปนะครับเอาแค่5ตันนี่ก็ถือว่าสุดแล้วนะฮะอย่าไปถึงขนาด6ตันกันเลยนะครับ เป็นห่วงทุกๆคนนะครับ เพลาไหวบางทียางก็ไม่ไหวนะครับแต่ตอนนี้ระดับ5ตันก็พอบรรทุกได้นะครับ ไปลองดูสักเที่ยวหนึ่งไป แต่อย่าเบรกแรงอย่าออกตัวแรงนะ ลองขับดูดิว่าเป็นไงมั่งดีกว่าเดิมไหม ไอ้เรื่องล้อติดซุ้มเนี่ยไม่น่าจะติดแล้วแหละ อยากทดสอบอยากทดลองในการขับก็ขับได้นะครับนะฮะสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะครับ ปรับแต่งรถแล้วเนี่ย ไม่ต้องคาใจกันเลยว่าจะแบกได้ไม่ได้ไหวหรือไม่ไหวนะครับ อยากจะแบกก็แบกเลยอยากจะลองไปขับก็เอาลองได้ครับนะฮะจะได้รู้เลยว่าเวลาไปใส่งานจริงๆเนี่ยระดับน้ำหนักขนาดที่เราต้องการเนี่ยนะฮะ รถเรามันจะพอไปได้ไหมมันจะวิ่งได้ไหมช่วงล่างจะต่ำเกินไปไหมนะครับเราจะได้ลอง ทดสอบกันที่นี่เลยนะครับ สำหรับการทำแหนบที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะแต่ครั้นี้ผมไม่ได้ทำแหนบให้นะครับครั้นี้แค่ปรับแต่งเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนกระทะล้อแล้วก็เปลี่ยนตรงเตงนะครับ ก็คือปรับแต่งให้เจ้าของใหม่เจ้าของบอกว่าอยากจะใส่ล้อที่ให้มันถ่างออกนิดนึงแต่ทีเนี้ยปัญหาของคันนี้คือถ้าใส่ล้อถ่างแล้วเนี่ยล้อมันติดซุ้มนะครับซึ่งรถก็ทำย่อมาดังนั้นเราก็แก้ปัญหาโดยการที่เปลี่ยนตรงเตงหลัง นะฮะเปลี่ยนตรงเตงหลังให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงล้อมันก็จะไม่ติดแล้วตอนนี้เราแบกระดับ5ตันถึงจะ5ตันบวกนะครับนะฮะรถก็ไม่ยุบไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่า ตัวแหนบมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ ช่วงล่างคันนี้เขาทำมาดีครับนะช่วงล่างไม่ต่ำนะวิ่งได้สบายนะครับ ให้ดูครับ ไปได้สบาย5ตันวิ่งได้ <laughs> โอเค ใส่กระทะของบอยครับนะฮะแบกน้ำหนักกัน5ตันฮะลองไปวิ่งดูครับอยากรู้ว่า5ตัน5ตันบวกที่เราคิดว่าเราจะไปวิ่งเนี่ยนะฮะจะไปบรรทุกเนี่ยมันไหวไหมเนี่ยก็ ลองทดสอบลองทดลองกันได้นะครับสำหรับอู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับมีน้ำหนัก ให้ลองดูได้นะครับลองไปขับดูได้ครับ ลองไปวิ่งกันดูนิดนึงทดสอบกันนิดนึง ให้ดูครับ ไปละ <laughs> ลองกันจริงยิงไปเลยนะฮะเราจะได้รู้มันวิ่งได้ไหมนะครับมันติดอะไรไหมกระแทก ดุบดับดุบดับแล้วล้อติดซุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนที่จะนำรถไปใช้งานจริงก็ทดสอบกันนิดนึงได้ครับ สำหรับอู่ปาริชาติเพลาลอยของเรานะพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ หลังจากที่ออกไปโลดแล่นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองถามความรู้สึกเจ้าของดูหน่อยว่าเนี่ย ยืดตรงเตงไป ทำให้รถสูงขึ้นนะครับ เปลี่ยนล้อถ่างขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เราไปขับขี่แล้วเป็นยังไงบ้าง feel อรรถรสมีเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ระดับ5ตัน5ตันบวกนะครับก็พอไหวนะครับซุ้มล้อยังห่างประมาณ2นิ้วก็โอเคแล้วนะฮะก็ ผมคิดว่าน่าจะพอวิ่งได้ครับระดับ5ตันนะครับ หรือจะ5ตันบวกนิดหน่อยก็พอไหวครับ ซุ้มล้อจะอยู่ประมาณนี้นะ จากตอนแรกนี่4นิ้วไอ้4ตันนี่โหล้อติดซุ้มไปแล้วครับ ตอนนี้5ตันห่างประมาณ2นิ้วก็โอเคแล้วนะฮะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องทรงนะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องทรงรถว่ามันจะสูงขึ้นเนี่ยนะครับก็เน้นเอาไปใช้งานก็ เอาตรงเนี้ยไปใช้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องทรงว่ามันจะสูงก็เอาทรงนี้ไปเลยไปใช้กันนะครับ รถเราจะได้เหนียวเหนียว ขับนิ่มๆ <laughs> เหนียวเหนียวทนๆนะเรื่องเพลาด้วยนะฮะเรื่องเพลาเนี่ยนะฮะถ้า แข็งเกินไปก็ไม่ดีนะช่วงล่างแล้วเพลามันจะทนไม่ไหวนะครับนะฮะ ถ้าเป็นช่วงล่างนิ่มๆอย่างนี้ก็สบายๆครับเอาวิ่งไปเถอะครับ คันนี้มาเปลี่ยนแหนบใหม่คันแหนบใช้20 มิลนะฮะ4แผ่นคันนี้ก็ทำแหนบให้ใหม่นะครับ อ่ะโอเค พอก่อนพอก่อน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างพอได้ไหม
ได้เลยนิ่มมากเลย
นิ่มมาก
ใจได้เลยโอ้โหโดนใจมาก
<laughs> เพราะก็เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันซุ้มมันห่างขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไงถึงจะใส่ของมากกว่านี้ก็มันจะยุบตัวลงมาได้อีกแค่ไม่น่าจะเกินเซนเดียวนะครับเพราะเท่าที่มองแล้วเนี่ย ตอนที่เราใส่4ตันเนี่ยนะฮะกับใส่5ตันนะมันจะต่างกันแค่นิดเดียว นะครับไม่เกิน1เซน ดังนั้นถ้าจะใส่6ตันเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าจะใส่เผื่อ6ตันเนี่ยผมมองว่ายุบลงมาได้ไม่เกินแค่ไม่เกินเซนนะพูดง่ายๆยังไงก็เหลือๆนะครับ คือพูดง่ายๆว่า5ตัน5ตันบวกอะยังไงก็ไหวแต่อย่าไปพูดกันถึง6ตันเลยนะครับเพราะ6ตันเดี๋ยวเพลามันรับไม่ไหวนะครับ โอเคนะ ฮะก็เนี้ยสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะฮะเราก็ ปรับแต่งรถแล้วก็ลูกค้าอยากลองน้ำหนักดูหน่อยอ่ะลองเอาไปวิ่งดูหน่อยลองขับขี่ดูหน่อยอะไรเงี้ยจะได้รู้อรรถรสนะฮะว่ามันวิ่งได้ไหมล้อจะกระแทกติดซุ้มไหมลองไปขับขี่กันดูถ้าผ่านก็คือโอเคนะครับอ่ะ จบไปอีกหนึ่งลำนะครับขอบคุณมากครับ เวลารถเปล่าๆก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับนะฮะให้ดูรถเปล่าๆรถเบาๆก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ คือต้องยืดช่วงนะครับยืดช่วงก็คือการเปลี่ยนตรงเตงให้สูงขึ้นนิดนึงเพื่อจะให้แบกน้ำหนักได้นะฮะ คันนี้ก็เป็นวัยรุ่นกลับใจแล้วครับนะฮะเมื่อก่อนทำล้อมุดซุ้ม <laughs> ว้าวเวิลมาเรียบร้อยดู ผสมสีว้าวมาเรียบร้อย นะวัยรุ่นกลับใจอ่ะยกให้สูงขึ้นนะครับเปลี่ยนตรงเตงหลังให้สูงขึ้นนะครับเพื่อจะให้แบกน้ำหนักได้5ตัน5ตันบวกได้โดยที่ไม่ให้ล้อติดซุ้มนะเพราะว่าเราเปลี่ยนล้อแล้วเนี่ยล้อมันถ่างออกมาเนี่ยนะฮะดังนั้นเมื่อล้อถ่างออกมาเนี่ยถ้าเราไม่ยืดตรงเตงช่วยเราก็ต้องทำเรื่องแหนบนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ทำเรื่องแหนบเราก็ ยืดตรงเตงให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อจะให้ระยะในการบรรทุกมันได้มากกว่าเดิมแล้วก็ เพื่อไม่ให้ป้องกันล้อติดซุ้มนะครับอ่ะจบไปหนึ่งลำ อ่ะ รอ สุเมธเขาบอกว่าเขาอยากดูคลิปนะฮะเดี๋ยวอันนี้สุเมธเข้ามาดูแล้วเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะสุเมธนะ อันนี้ โอเค